ครับ เราก็คบกันมา เจ็ด ปีแล้วครับผม หลังจากที่หมั้นได้ปี ห้าสี่ เราก็ย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกัน ใช่ครับ เราช่วยเหลือกัน มีอะไรเราก็พึ่งพาอาศัยกันครับ
ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มี ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังค์เยอะแล้วจะบอกรักกันทุกวัน
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
แค่คิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แค่คิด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 
โอ้ย โอ้ยก็ฟินฝุด
โอ้ยก็ฟินฝุดฝุด พูดเลย
คำว่ารักไปหมุน หมุนหมุนหมุนติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ กราบหัวใจฉันนะพุ่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็อยากจะกรี๊ดสุดเสียงว่ารักเธอ